สวัสดีครับพบกับสรุปตลาดนะครับประจำวันเสาร์นะครับที่ 1 มิถุนายน 2567 นะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมงนะเรามาพบกับการสรุปตลาดของเราที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันเนาะ ครับเดี๋ยวผมจะเริ่มต้นที่อีเวนต์ในช่วงสัปดาห์ก่อนที่มีความน่าสนใจแล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมเปิด Economic Calendar ข่าวไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับมี ข่าวที่น่าสนใจอย่างก็คือเมื่อวานสัปดาห์แล้วมี แนวโน้มการอ่อนค่าของยูโรโซนนะครับของตัวค่าเงินยูโรนะครับก็จะรับประเด็นกับสัปดาห์หน้าที่จะมีการประกาศอัตราดอกเบี้ยนะครับก็ตลาดคาดหวังว่าทางยูโรโซนน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับในสัปดาห์หน้านะครับเดี๋ยวไปดูกันอีกครั้งหนึ่งว่ามีตัวเลขอะไรกันบ้างนะในช่วงที่พูดถึงตัวเลขเศรษฐกิจครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูก่อนอันนี้ครับตลาดคาดการณ์กันว่าอาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะว่าตัวเงินเฟ้อนี่ก็หลายๆประเทศนะครับตัวเลขเงินเฟ้อทยอยปรับตัวลงกันอย่างเรื่อยๆนะครับแต่ว่าตอนนี้อเมริกายังไม่กล้าปรับลดอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะฮะ ทีนี้นะครับสัปดาห์ก่อนก็ ทาง BOJ ก็ยังคงทำตามเป้าหมายเดิมเขาที่ได้บอกไว้เนาะก็ยังต้อง คอยควบคุมดูแลนะครับตัวค่าเงินเขาแต่ว่าตอนนี้คือมีปัญหาอย่างคือตัวทาง BOJ เนี่ยก็อัดฉีดเงินเข้ามาพยุงค่าเงินไว้นะแต่ว่าค่าเงินเยนของญี่ปุ่นก็อ่อนค่าลงต่อเนื่องอยู่เรื่อยๆเลยนะครับแล้วก็ มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ตัว commodity นะช่วง2สัปดาห์ก่อนที่ผ่านมาเนี่ยปรับตัวขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับแต่เท่าที่ผมสังเกตมานะครับเดี๋ยวตอนท้ายเอาให้ดูเนาะเรื่อง commodity เนี่ยมันจะมี correlation นะครับ correlation ของ commodity เนี่ยให้สังเกตคือเราให้สังเกตราคาน้ำมันนะครับแต่ว่าตอนนี้ราคาน้ำมันมันเป็นแนวโน้มขาลงอยู่นะครับ อันนี้ครับราคาน้ำมัน commodity ได้ปรับตัวตามเดี๋ยวเรามาดูกันตอนท้ายดีกว่าที่เราจะเปิดกราฟกันเนาะ แล้วก็มีเรื่องอย่างหนึ่งตอนนี้ นะครับ ช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องประเด็นสงครามเนี่ยมันไม่ค่อยเอฟเฟกกับตลาดมากนักนะฮะจะเห็นว่าเรื่อง ข่าวการโจมตีเนี่ยก็มีมาอยู่เรื่อยๆนะแต่ว่าไม่ได้กระตุกกราฟราคาทองคำให้ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับเหมือนเช่นก่อนหน้านี้ที่ มีการ โต้กลับกันของทาง อิสราเอลที่ถูกนะครับทางฮามาสโต้กลับ นะครับ หรือว่าทางอิหร่านอะไรพวกนี้นะครับแต่ตอนนี้เขาก็ไม่ได้มีอะไรกันมากไปกว่านี้นะครับ จะเห็นว่าก่อนหน้านี้ก็ รัฐมนตรีของทางอิหร่านก็ได้เครื่องบินตกไปเนาะ ตัวผู้นำของทางอิหร่านก็เสียชีวิตไปนะครับก็ข่าวก็เงียบๆครับตอนแรกนึกว่าประเด็นการเสียชีวิตนะของผู้นำทางอิหร่านเนี่ยจะมีการ ตีกระพือว่าเป็นสงครามโลกครั้งที่3นะแต่ว่ามุมมองของเรื่องสงครามนะครับเดี๋ยวแบบย่อๆเลยนะตอนนี้ผมมองว่าสงครามน่าจะประคองไปเรื่อยๆอเมริกายังไม่น่าอยากให้ทำสงครามนะครับอย่างแรกนะครับ ปลายปีนี้นะครับอเมริกามีการเลือกตั้งประธานาธิบดีคนใหม่นะครับคิดว่าน่าจะรอให้ confirm ก่อนว่าใครได้นะครับอย่างแรกก่อนเราตอนนี้ก็มีทรัมป์ขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับทรัมป์เข้ามานะตลาดก็อาจจะต้องเปลี่ยนเพราะว่าทรัมป์มีชูนโยบายว่าถ้าเขามาเขาจะยกเลิกสงครามนะน่าจะยกเลิกการสนับสนุนอิสราเอลนั่นเองนะครับส่วนไบเดนนะครับก็น่าจะรอดูว่าจะได้เป็นผู้นำในสมัยต่อไปหรือเปล่านะครับฉะนั้นตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยที่เรามองว่าน่าจะลงแรงนะครับยังไม่ยอมปรับตัวลงนะผมว่าน่าจะสะท้อนอีกทีหลังจากการเลือกตั้งก่อนนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวลองมาดูตัวเลขเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมานะครับที่ผมเปิดข่าวไว้อันนี้นะครับ สัปดาห์ที่แล้วนะครับตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเนี่ยช่วงทิ้งท้ายปลายสัปดาห์เนี่ยตัวเลขออกมานะครับ ก็ไม่ได้เป็น positive กับตัวดอลลาร์มากนักนะครับอย่างวันศุกร์นะครับทิ้งท้ายมาก็คือ Core PCE Price Index นะครับ ตัวดัชนีนี้มันก็จะเกี่ยวข้องกับการประเมินเงินเฟ้อเนาะ ตอนนี้นะครับ Core PCE ตอนนี้ปรับตัวลงนะครับก็มีแนวโน้มที่ตัวเลขเงินเฟ้อนะครับ ของอเมริกาอาจจะปรับตัวลงได้เช่นเดียวกันนะครับส่วน PMI อะไรต่างๆก็ออกมาไม่ดีนะครับก็ตัวเลขภาพรวมนะครับเป็น negative กับตัวดอลลาร์จะเห็นว่าตัวดอลลาร์เนี่ยนี่นะครับกราฟอันนี้ปรับตัวลงอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะ เนี่ยครับ กราฟมันสวิงนะครับตอนนี้นะครับแล้วก็วิ่งอยู่ในกรอบถ้าสังเกตนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าวันศุกร์ ที่ผ่านมานะครับ ช่วงสัปดาห์ก่อนเนี่ยจะมีกราฟตัวดอลลาร์นะครับน้ำมันแล้วก็ทองคำเนี่ยที่วิ่งเป็นกรอบ sideway หมดเลยนะครับ ทีนี้ปิดตลาดเนี่ย ตัวดอลลาร์ปรับตัวลงครับทองคำก็ปรับตัวลงเช่นกันนานๆจะเกิดอีเวนต์แบบนี้ทีนะครับ ก็รอแอดตลาด adjust ให้มา ทาง story ที่ชัดเจนก่อนนะครับ สัปดาห์หน้ามีประกาศตัวเลขสำคัญนะครับคือ Nonfarm ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายทีนะว่าตัวเลขเป็นยังไงกับกราฟเนาะ แล้วก็เมื่อวานนี้นะตัวราคาพันธบัตรดีดขึ้นนะจะสังเกตนะครับว่า ดัชนีตลาดหุ้นจะเคลื่อนไหวล้อกับ ราคาพันธบัตรนะครับ เห็นไหมครับปรับตัวขึ้นนี่ครับ แล้วก็อันนี้ก็เช่นเดียวกัน NASDAQ นะครับปรับตัวขึ้นเช่นเดียวกัน เปลี่ยนกัน ให้ท่านดูนะครับเห็นไหมครับ NASDAQ ก็ปรับตัวขึ้น S&P 500 ปรับตัวขึ้น ดาวโจนส์ปรับตัวขึ้นนะครับราคาพันธบัตรก็ปรับตัวขึ้นเช่นกันนะครับตอนนี้นะครับถ้าเลือกเป็นชุดเนี่ยตอนนี้ให้ดูถ้าอยากจะเช็ค confirm เนี่ยให้ confirm กับตัวพันธบัตร10 ปีก่อนนะครับอันนี้นะครับแต่ราคาพันธบัตร10 ปีอันเนี้ย ก็อยู่ในแนวโน้มที่เป็น swing low นะเพราะว่ามันปรับตัวทางเทคนิคเป็นขาลงแล้วรอมันเบรกก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เป็น swing low นะอาจจะติดแนวต้านตรงนี้อยู่นะครับรอดูสัปดาห์หน้าจะปรับตัวลงได้เช่นเดียวกัน ทีนี้นะครับเมื่อวานนี้นะครับเรื่องสงคราม ทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ได้มีการอนุญาตให้ทางยูเครนใช้อาวุธนะครับขีปนาวุธ ที่ยิงจากพื้นสู่อากาศนะครับก็อาจจะทำให้ทางยูเครนเนี่ย กับรัสเซียเนี่ยยังไม่สงบนะครับ ขออนุญาต สักครู่ ส่วน ประเด็นสงครามของทาง อิสราเอลกับของกลุ่มฮามาสเนี่ยตอนนี้ก็ มี การเจรจานะครับโดยอเมริกาก็อาจจะพยายามที่เข้ามามีส่วนร่วมในการที่จะให้เกิด สันติภาพนะครับก็มีการออกนโยบายต่างๆแต่สุดท้ายแล้วทางเท่าที่ดูจากในข่าวเนี่ย อิสราเอลก็มีแนวทางเป็นของตัวเองเนาะเขาก็จะต้องการปรับสรุปแล้วก็คือต้องการ มีการเจรจาแลกตัวประกันแลกกับการหยุดยิงแต่ว่าทางอิสราเอล มีเป้าหมายที่จะ ปราบกลุ่มฮามาสให้สิ้นซากด้วยนะครับก็ไม่แน่ใจว่า สุดท้ายแล้วการเจรจามันจะลงตัวหรือเปล่านะครับ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เมื่อกี้เราพูดถึงสัปดาห์ที่แล้วไปเนาะแล้วก็ประเด็นสำคัญนะครับก็ เขาเรียกว่า สงครามก็หึมๆกันอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ส่งผลกับตลาดมากนะเพราะเท่าที่สังเกตเนี่ยตัวกราฟราคาทองคำไม่ได้กระตุกเลยนะครับแล้วก็ปรับตัวลงมาโซนล่างด้วยเพียงว่าไม่ควรจะหลุดนะครับ2320นะครับโซนนี้โซนล่างลงไปนะ2,300ไม่ควรหลุดนะครับถ้าหลุดน่าจะปรับตัวลงแรงเช่นเดียวกัน นะครับ ส่วนดอลลาร์ก็ยังต้องรอดูตัวเลขในสัปดาห์หน้าเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวเลขเศรษฐกิจสัปดาห์หน้าดีกว่านะครับสัปดาห์หน้ามีตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญก็ทองของอเมริกาจะเป็น PMI นะครับแล้วก็ ตัว Non Farm แล้วก็มีการเลือกตั้งของยูโรโซนนะครับเลือกตั้งของรัฐสภาแล้วก็มีการประกาศอัตราดอกเบี้ยของยูโรโซนด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวเปิดมาดูนะครับเนี่ยครับ Final PMI นะครับช่วงต้นสัปดาห์วันจันทร์ที่ขาดไม่ได้นะครับวันอาทิตย์พรุ่งนี้นะครับสำหรับคนที่เทรดน้ำมันอยากจะให้ตามดูผลการประชุม OPEC นะครับน่าตามมากดมาดูใน Forex Factory นี้ก็ได้นะมันก็จะอัปเดตนะครับตรงนี้ให้นะครับว่าผลจะเป็นยังไงมีข่าวตรงนี้ด้วยนะครับถ้าคนที่เทรดได้เทรดทองแนะนำให้มากดดูข่าวที่อัปเดตในนี้ก่อนมันจะเร็วสุดแล้วนะครับ เพื่อจะได้รู้ว่ากราฟวันจันทร์มันกระชากด้วยเหตุผลอะไรนะครับตอนนี้กราฟตัวของราคาน้ำมันเนี่ยมันวิ่งในกรอบเพื่อรอนะครับแล้วก็ ปกติเนี่ยประชุมโอเปกมันชอบประชุมช่วงประมาณวันพุธวันพฤหัสนะฮะแต่ว่ารอบนี้เนี่ยมันดันมาประชุมวันอาทิตย์เนาะ แล้วก็ลุ้นๆร้อนๆหนาวๆกันว่าเขาจะประกาศลดอัตราดอกลดกำลังการผลิตหรืออะไรด้วยหรือเปล่านะครับน่าจะมีผลกับราคาน้ำมันถ้าประกาศลดหรืออะไรต่างที่เป็นเกี่ยวกับปริมาณการผลิตอีกก็จะส่งผลให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นได้แต่ตอนนี้ราคาน้ำมันเป็นการ swing low เนาะแล้วเคลื่อนที่อยู่ในกรอบรอนะครับตอนนี้ Product ส่วนใหญ่นะเคลื่อนที่รอนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเมื่อกี้เราพูดถึงตัววันอาทิตย์ไปแล้วก็วันจันทร์นะครับมีประกาศ Final PMI นะครับส่วนวันอังคารมี Job Lot Opening นะครับเกี่ยวกับจ้างงานก็จะส่งผลกับการสวิงของตัวกราฟดอลลาร์นะครับก็จะส่งผลกับราคาทองคำด้วยเช่นเดียวกัน ช่วงวันอังคารวันพุธคิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่ตลาดอาจารย์ให้ตัว correlate มันสวนทางกันกลับมาเป็นปกตินะครับ วันพุธน่าจะมี ADP นะครับก็จะส่งผลกับตัว เกี่ยวกับภาคการจ้างงานเช่นกันซึ่งภาคการจ้างงานสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมขออนุญาตย้อนไปนิดนึงนะครับ จ้างงานสัปดาห์ที่แล้วปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับตัว unemployment claim ครับคนขอสวัสดิการตัวเลขนี้นะครับถ้าอยู่ช่วงนี้ตั้งแต่ต้นปีมา unemployment claim เป็นตัวที่เอฟเฟกกับ เทรดเดอร์ในตลาดนะตอนนี้สัปดาห์แล้วปรับตัวเพิ่มขึ้นนะช่วงเท่าที่สังเกตมา2สัปดาห์ที่ผ่านมาตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเริ่มมีแนวโน้มที่จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แนวโน้มในสัปดาห์นี้น่าอาจจะ non-farm อาจจะ ไม่ได้ส่งผลบวกกับอเมริกามากแต่ต้องรอดูก่อนถ้าพลิกความคาดหมายอาจจะ ทำให้ตัวดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นต่อก็ได้เพราะตอนนี้อยู่ในจุดนัดพบของการแกว่งตัวและเช่นเดียวกันเลือกทางนะครับตอนนี้เห็นไหมครับแกว่งตัวมาช่วงโซนนี้แล้วนะครับ ทีนี้ ที่เราพูดถึงตัว job lot แล้วทีนี้เรามาดู วันพุธนะครับวันพุธมี ADP non farm นะครับคาดการณ์คาดน้อยจะน้อยลงนะครับ แล้วก็มี Final PMI นะครับถ้าตัวเลขเท่าคาดก็จะส่งผลดีกับตัวดอลลาร์ โดยรวมแล้วนะครับให้ดูว่าภาพรวมแล้วเนี่ยตัวเลข หลายๆอย่างกับดอลลาร์มันเป็น positive หรือ negative นะครับช่วงนี้นะครับตัวเลข PMI ของอเมริกาเนี่ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้น เกิน 50ถ้าถามผมผมมองว่ามันเป็นปัจจัยเชิงบวกนะครับ ส่วน วันพฤหัสวันศุกร์มีการเลือก <coughs> มีการเลือกตั้งรัฐสภาของยูโรโซนนะครับก็มีผล ทีนี้ ช่วงเย็นวันพฤหัสนะครับมีการประกาศ อัตราดอกเบี้ยซึ่งตลาดคาดการณ์ว่าน่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับทางยูโรโซนเนี่ยได้มีการส่งสัญญาณปรับลดอัตราดอกเบี้ยมาตั้งแต่ต้นปีที่แล้วแล้วนะครับก็อาจจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามคาดได้เช่นเดียวกันอันนี้นะครับ ทีนี้วันศุกร์นะครับจะมีการประกาศตัวเลข non farm employment claim นะครับครั้งที่แล้วออกมา 175 นะครั้งนี้อาจจะปรับ ตัวเพิ่มขึ้นมากกว่า 175 อาจจะเป็นส่งผลบวก ให้กับอเมริกาได้ช่วงท้ายทิ้งท้ายสัปดาห์2สัปดาห์ได้หน้าได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู กราฟดีกว่าของสัปดาห์หน้านะว่ามันจะเอฟเฟกต์ยังไงต่อเนาะ ทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดู จากช่วงต้นเมื่อกี้ที่ผมบอกนะว่าเดี๋ยวเรามาดูครับตัวกราฟ อันนี้นะฮะ ราคาน้ำมันนะครับปรับตัวลงนะครับตัว commodity ต่างๆก็ปรับตัวลงเช่นเดียวกันนะผมเปิดกราฟ by day มาให้จะเห็นว่า ตัว soft commodity นะครับ นี่ครับ soft เห็นไหมครับ น้ำส้ม coffee กับปรับตัวลงเช่นเดียวกันครับตัว silver ก็ปรับตัวลงมีแพลตินัมปรับตัวขึ้น ราคาน้ำมันนะครับ ก็เท่าที่สังเกตมาก็คือสังเกตว่าตัว ถ้าเทรด commodity เนี่ยให้เช็คกับตัว ต้นทุนเขาคือราคาน้ำมันด้วยก็ดีนะครับ ทีนี้ราคาน้ำมันส่งผลกับต้นผลิตทั่วโลกเนี่ยผลผลิตการทั่วโลกเนี่ยครับแต่ว่าต้นทุนคือราคาน้ำมันถ้าราคาน้ำมันปรับตัวสูงขึ้นเนี่ยก็เงินเฟ้อทั่วโลก แนวโน้มก็จะลดลงยากนะครับฉะนั้นตัวตอนนี้นะครับถ้าไม่ได้มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคาน้ำมันแล้วเนี่ยเงินเฟ้อหลายๆประเทศมีโอกาสปรับตัวลดลงได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันเหมือนที่ยูโรโซน ก็มีการ forecast ถึงการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับก็ต่อไปเราอาจจะได้เห็นอเมริกา ปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้เมื่อมาสังเกตกราฟเหมือนที่ช่วงต้นผมพูดไปนะครับกราฟของธนบัตรตอนนี้พันธบัตรเนี่ยราคามัน swing low นะครับยังอาจจะปรับตัวลงต่อเนื่องได้นะครับเดี๋ยวรอดูว่าราคาพันธบัตรจะดีดขึ้นทำลาย108เลย109ได้หรือเปล่าก็อาจจะเป็นแนวโน้มขาขึ้นของราคาพันธบัตรได้เช่นเดียวกันตอนนี้ยังเนาะ ทีนี้ ถ้าราคาพันธบัตรยังมีแนวโน้มที่จะแข็งแรงดีอยู่ก็จะส่งผลให้ อันนี้ครับ ตัว ดัชนีตลาดหุ้นอเมริกามีโอกาสปรับตัวขึ้นได้นะครับเริ่มต้นจาก ดาวโจนส์ก่อนนะครับดาวโจนส์ตอนนี้นะครับเคลื่อนที่แกว่งมีโอกาส เคลื่อนไหวเป็น price pattern ในช่วงนี้เป็นกรอบสามเหลี่ยมนะครับ จุดนี้ก็คือประมาณ 40,000 จุดเนี่ยต้องผ่านไปให้ได้ก่อนนะก็อาจจะ break high ไปทางข้างบนได้ ตอนนี้ก็สัปดาห์หน้ามีโอกาสปรับตัวขึ้นได้นะครับทีนี้กราฟของตัว S&P 500 กับกราฟของ NASDAQ เนี่ยจะเคลื่อนที่ล้อคล้ายๆกับตัว ดาวโจนส์นะครับแต่ว่าจะช้ากว่านิดนึงนะครับถ้าเท่าที่ผมสังเกตดูเนี่ยรอดูความชัดเจนของดาวโจนส์ก่อนว่าจะเป็นอย่างไรนะฮะ เมื่อกี้เราพูดถึงพันธบัตรนะครับพูดถึงดัชนีไปแล้วนี้เรากลับมาดูที่ตัวน้ำมันก่อนนะครับน้ำมันเนี่ย ผมเมื่อกี้ที่ผมคอมเมนต์ให้หลายท่านเนี่ยถ้าฟังเนี่ยก็อยากให้มาตามนะครับคิดว่าถ้าเทรดน้ำมันท่านมาตามในนี้จะเร็วสุดละกดตรงนี้นะครับใน Forex Factory แล้วตามข่าวในนี้ดูมันจะขึ้น นี่ครับ OPEC meeting แล้วมันจะขึ้นมาแล้วบอกมาว่า ผลการประชุมเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือจะออกมาในวันอาทิตย์ ซึ่งถ้ามีการประกาศเกี่ยวกับกำลังการลดกำลังการผลิต อาจจะส่งผลให้ราคาน้ำมันแข็งค่า ขึ้นมาได้ ปรับตัวดีดขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน ทีนี้ เห็นไหมครับว่าตัว กราฟน้ำมันเนี่ยเคลื่อนที่ sideway ในกรอบสามเหลี่ยมผมเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินให้ดูจะได้เห็นภาพชัด เปลี่ยนน้ำเงินดีกว่า เห็นไหมครับ ตอนนี้มันเคลื่อนที่ sideway เป็นกรอบ ราคาน้ำมันชอบเคลื่อนที่หลอกนะครับ จะขึ้นก็ไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยกราฟ pattern เนี้ยสวยมากเลย แล้วก็ย่อตก engulfing นะครับ ก็ตรงนี้ถ้าใครเทรดแถวๆโซนนี้นะครับ เดือนกว่าละก็จะโดนนวด sideway อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน ราคาทองคำนะครับ ราคาทองคำตอนนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ราคาทองคำเคลื่อนที่ขึ้นมาด้วย story ของสงครามนะครับ ขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะครับ นี่ก็ยังเคลื่อนที่ได้อีกนะครับ ตอนนี้ราคาทองคำถ้าปรับตัวลงต่ำกว่า 2,320 ปุ๊บนะ price มันจะเป็น pattern ปรับตัวลง ซึ่งอาจจะลงไป test ได้ 2,220 ได้เลยนะครับ แต่ถ้าไม่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อเพราะราคามันเคลื่อนที่ก่อนในกรอบ sideway นะครับ ก็ดูสัปดาห์หน้าก่อนว่า positive ดอลลาร์จะเป็น positive หรือ negative ถ้าดอลลาร์สัปดาห์หน้าเป็น negative ราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ เพราะว่าตัวกราฟเนี่ยตอนนี้มันต้องเกิดการปรับตัว adjust ให้เป็น correlation กัน ซึ่งตอนนี้นะครับกราฟตัวดอลลาร์ตอนนี้เคลื่อนที่ sideway เพื่อ แกว่งตัวในกรอบ sideway นะครับ ตลาดยังไม่มั่นใจว่าจะเคลื่อนที่ขึ้นหรือลงต่อดีนะครับ จะเห็นว่า ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาช่วงปลายสัปดาห์นะครับ ตั้งแต่วันพฤหัสกับวันศุกร์ออกมาไม่ค่อยดีนัก นะครับนี่ครับตัวเลขแดงด้วย อย่าง Core PCE เนี่ยก็สะท้อนกับตัวเลขเงินเฟ้อซึ่งลดลงนะก็อาจจะสะท้อนถึงตัวเลขเงินเฟ้อในช่วงเดือนหน้าว่ามีโอกาสปรับตัวลดลงได้เช่นเดียวกันนะครับทำให้ตลาด มองเรื่องเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ดอลลาร์ก็ปรับตัวย่อลงนะครับแต่ช่วงต้นสัปดาห์ดอลลาร์แข็งขึ้นมานะครับ ตอนนี้ดอลลาร์เนี่ยแกว่งตัวเป็นสามเหลี่ยม สายธงแล้วนะ ก็ถ้า break out ขึ้นไปได้ก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นได้แรง แต่ถ้าไม่ตอนนี้ก็ อาจจะเล่นในโซนล่างย่อลงต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เป็นจุดนัดพบสำคัญนะ ของดอลลาร์นะครับ 104.3 นะครับ ถ้าปรับตัว ต่ำกว่านี้ก็มีโอกาสปรับตัวลงต่อไปเทรดที่โซนล่างได้ถึง 102 ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็สัปดาห์หน้าจะเป็นจุดที่จุดนัดพบนะครับ คือที่ประกาศตัวเลข Nonfarm นะฮะ วันศุกร์นะครับ แล้วก็ตัวเลข PMI นะครับวันพุธนะครับ2วันนี้นะครับเพราะเทรดเดอร์ในตลาดไม่ควรพลาดเนาะผมคิดว่าน่าจะมีการผันผวนได้ประมาณหนึ่งเพราะตัว Non-Farm มันอยู่ที่100กว่านะครับประกาศอาจจะ น้อยกว่าคาดก็ได้นะครับหรือ ประกาศแล้วเซอร์ไพรส์ก็คือ ไป200กว่าได้นะครับดอลลาร์ก็จะแข็งโป๊กเลยนะครับก็ รอดูสัปดาห์หน้ากันอีกทีนะประเด็นสัปดาห์ ประเด็นนะครับในช่วงนี้ก็มีประมาณนี้ส่งเดี๋ยวสรุปให้อีกทีนะครับช่วงนี้นะครับตลาดเริ่มโฟกัส ตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาและโฟกัสเรื่อง ว่าอเมริกาจะสามารถปรับลดอัตราดอกเบี้ยได้หรือเปล่านะครับ ถ้าปรับไม่ได้ดอลลาร์ก็จะแข็งต่อนั่นเองนะครับ จากการที่ก่อนหน้านี้นะครับดอลลาร์ได้ ชะลอปริมาณการดึงเงินวงเงินกลับนะครับ ทำให้คนเขามองว่าอเมริกาเนี่ยน่าจะ มีการ ใช้มาตรการนี้เพื่อลดการ ไหลกลับของดอลลาร์มากขึ้นนะครับดอลลาร์ก็อ่อนลงนะครับไม่แข็งแรงนะครับ ภาพรวมนะครับตลาดตอนนี้ก็น่าจะเป็นดอลลาร์ทองคำน้ำมัน sideway อยู่นะครับรออีเวนต์นะครับรออีเวนต์ที่จะมา driving ในสัปดาห์หน้าช่วงปลายสัปดาห์กับวันอาทิตย์นะครับที่จะไดราคาน้ำมันอาทิตย์นี้เนาะเดี๋ยวรอดูกันอีกทีนะครับสำหรับแบบเทรดเดอร์หรือว่าคนที่ติดตาม นะครับคลิปของผมก็รอสังเกตดูอีกทีได้นะครับเจอกันใหม่นะครับวันเสาร์หน้านะครับสวัสดีครับ